สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสนุกคือเก่าเนาะที่ช่องสนุกสาวลาว มื้อนี้สนุกกะ สิมาเฮ็ดตามคำขอ เอฟ ซี เพิ่นขอมาเนาะพี่น้องเพิ่นว่าสนุกรีวิวเฮือนสนุกให้เบิ่งแหน่ครับเพิ่นว่าเนาะมื้อนี้สนุกกะสิมารีวิวเฮือนสนุกให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะพี่น้องปะไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยว่า ยังไงเนาะ เมื่อวานนี้สนุกก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเพราะว่าสนุกบ่ได้ลงคลิปเนาะเมื่อวานนี้เพราะว่าเลิกเวียกมาก็ไปหางัวเนาะพี่น้องงัวสนุกเสียเนาะ เมื่อวาน สนุกก็เจ็บสุปากสนุกเนาะ เจ็บเนาะพี่น้อง ไปไปเบิ่งกันเลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นยายของสนุกเนาะเพิ่นนั่งอยู่ตลาดอันนี้ก็สิเป็นเฮือนของสนุกเนาะพี่น้อง นี่แหละเฮือนของสนุก ไปขึ้นไปเบิ่งเทิงๆเลยเนาะพี่น้อง สนุกสิพาขึ้นเบิ่ง อยู่เทิงเฮือนเลยเนาะ นี่ก็สิเป็นสวน ถึงเฮือนของสนุกเนาะ อันนี้สิเป็นตุกน้ำ มืดแล้วพี่น้องค่ำเลย เข้าเฮือนครัวก่อนเนาะ มืดแห้งอะดิ นี่เป็นเฮือนครัวเนาะพี่น้องค่ำแล้วพี่น้องสนุกไต่ไผ่เนี่ย อันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ทง ที่สนุกเฮ็ดมื้อนะแหละพี่น้อง เป็น เป็นถ้วยเป็นบวง มืดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เป็นเฮือนครัวสนุกเนาะ อันก็สิเป็นบ่อนตู้ไว้ถ้วย เฮือนครัวก็คือเฮือนไผ่อะไรเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบ่อนดังไฟพี่น้อง นี่ก็เป็นถ่านเนาะ เป็นกระซ้ำข้าวหมาก อันนี้ก็เป็นซานเนาะพี่น้อง ซานนี่แหละ ซานบ่อนสนุก นั่ง เป็นมะพร้าวแต่งสนุกเนาะพี่น้องมันหากำลังเจาะหมากเนาะ ที่ทางหลุมก็จะเป็นห้องน้ำนะพี่น้อง อันนี้จะเป็น ป่ากล้วยเนาะ หรือซานสนุก นี่แหละพี่น้องนี่ก็เป็นซานเนาะ ป่ะเข้าไปเบิ่งในเฮือนของสนุกเลยเนาะ นี่ก็เป็นในเฮือนของสนุกเนาะพี่น้องมืดเลยค่ำเลย นี่แหละเฮือนสนุก ก็สีหกหกในเด้อพี่น้องเลย อันนี้ก็สิเป็นโทรทัศน์เนาะ อันนี้ก็สิเป็นตู้ฟังเพลงอะไรพี่น้อง สนุกซื้อตั้งแต่ปีสองพันห้าเนาะพี่น้องทางในมันก็คือสีอันนั้นหนูกัดบ่เลยพี่น้องคือสิพังบ่ได้เลยแหละเพราะว่ามันดนแล้วเนาะ มันขาดหนูเข้าไปเห็นทางเสร็จแล้วพี่น้องก็อาศัยเอาตั้งโทรทัศน์ตั้งใส่เนาะ นี่ก็สิเป็น บ่อนนอนเบิ่งหนังแต่ละมื้ออะไรพี่น้อง มืดแล้วพี่น้องค่ำแล้วนี่สิเป็น ในเฮือนของสนุกนั่นแหละเนาะ นี่ก็สิเป็นศาสตร์สนุกต่ำไว้ เท่านี้แหละพี่น้องโล่งในเฮือนสนุกโล่ง นี่ก็สิเป็น บ่อนไว้เสื้อผ้าของสนุกเนาะ นำมาแต่เวียกสนุกก็สิห้อยไว้ตรงนี้เนาะพี่น้อง ค่ะ นี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นบ่อนนอนของสนุกเนาะ บ่อนนอนของสนุกกับยายเนาะพี่น้อง สนุกนอนกับยายสองคน นี่แหละพี่น้อง นอนกัน นี่ก็เวลาฝนพาเวลาฝนตกก็สิพาเข้ามานี่แหละพี่น้องเอ้ยเปียกเบิด เสื้อผ้าสนุกกันเนาะ ก็ ห้อยไว้อยู่นี่เนาะพี่น้อง บ่อนไว้เสื้อผ้าเพราะว่าบ่ได้มีตู้ใส่เนาะ สิเป็นตู้เย็น นี่แหละเฮือนสนุกที่สนุกอยู่แหละพี่น้อง วันนี้ก็สิเป็นบ่อนเบิ่งหนังแหละพี่น้องแต่ละมื้อก็สินอนเบิ่งหนังอยู่นี่เนาะ นอนเบิ่งโทรทัศน์ เมื่อวานนี้สนุกขอโทษขออภัยนำเวลาเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เอฟ ซี ทุกคนเพราะว่าเมื่อวานนี้สนุกบ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องมาแต่เวียกกะค่ำแล้วก็ไปหางัวเนาะพี่น้องงัวสนุกบ่เห็นเมื่อวานนี้เนาะ สนุกกะพาเบิ่งเฮือนไปติดเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องสนุกก็สิพาลงตารางบัดนี้ ตลาดเนาะพี่น้อง ทางไปผูกก็สิเป็นทางไปนาสนุกเนาะทางไป ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยบัด ตอนนี้สนุกกะสิไปไล่เอาควายในอีแม่เนาะพี่น้อง ไปไล่เอาควายในอีแม่มาผูก อีแม่เพิ่นเอาควายมาผูก อันนี้ก็สิเป็นตอกที่สนุกจักมื้อนั้นแหละเนาะพี่น้อง สนุกก็สิไปไล่ควายมาผูกเนาะ เบิ่งดูทางพี่น้อง ทางเนาะทางลงไปทางวัดเนาะพี่น้องเปื้อนแห้งอยู่เด้เนาะ สนุกก็ไล่ควายมัน ตอนนี้สนุกกะรีวิวเฮือนให้เบิ่งไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง สนุกกะสิพามานั่งลิ้นน้ำยายเนาะ นั่งล้มกับยายก่อนเนาะพี่น้องตอนแรง <laughs> กินแล้วข้าวค่ะ
ยังกินบ่เพียง
พอไป ยังไม่ได้กินเพิ่นยังไม่ได้กินข้าวเลยพี่น้อง ใจผูหาสิเคี่ยวหมาก
นะ
แซ่บบ่เว้ยเคี่ยวหมาก
แซ่บ
แซ่บ
กินข้าวก็แซ่บ
ข้าวก็แซ่บ
ว่าหันโอ้ย
บ่
กินไปซื่อๆ
อันนี้ผู้เพิ่นพี่น้อง
ว่าเขาตัก
ผู้เพิ่น สนุกกะสิลองเคี่ยวหมากในอีเมใหญ่เบิ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าเห็นเพิ่นหมากเคี่ยวเนาะว่าสิแซ่บบ่เพิ่นคือหมากเคี่ยวแต่เนาะพี่น้อง เบิ่งสนุกสิลองเคี่ยวลองเบิ่ง แซ่บบ่เว้ย
แซ่บใส่ใจมากครับ
ใช่ใช่เบ้อันน่ะเจ้าเด้
ยัง
แกงคูนเจ้าอยู่ใช่นะแม่
ในนี่นะ
ยาเนาะอันนี้ยาปลุกเพิ่น
อยู่ใช้ที่
ใส่
ที่ข้ามเก็บเลยคำนะ ใส่จะมากเพียงใส่ติ
เบิ่งสิเคี่ยวหมาก
อย่า
สนุกสิลองเคี่ยวหมากเบิ่งเนาะว่าสิสิแซ่บบ่ เห็นยายเราหมักเคี่ยวเนาะพี่น้อง แซ่บบ่เว้ยเคี่ยวหมากอะ
นะ
แซ่บเคี่ยวหมากก็แซ่บ
กินข้าวก็แซ่บ
กินข้าวก็แซ่บ เคี่ยวหมากก็แซ่บกินข้าวก็แซ่บสนุกสิลองเคี่ยว ยามแมลงมาแล้วมืดพ้นเนาะพี่น้อง สิลองเคี่ยวเบิ่งว่าแซ่บบ่ ผู้เฒ่ามันคือหมักเคี่ยวเนาะ เบะใส่ลายบ่ผูใส่ใส่ลามกัดปากบ่เบะ
อืม
จำนี่พอเนาะ
อืม โอ้ยจะกินปลา ปูนคน
ปูนผู้บอกจนปาก
ได้
บ่แกงคูนเจ้าเบิดบ่แม่อันนี้ค่ะ
มันสิหมดนะมันบ่แรงมัน
แกงคูนบ่แดง
อืม
อืม เกี่ยวหมากน้ำมันใหญ่ <laughs> เกี่ยวหมากน้ำมันใหญ่จะได้
แม่
แต้มปูนเนาะพี่น้อง
แม่มันเนาะ ขี่รถกีตาร์นั่นแหละ
อืมน้องใหญ่
กีตาร์น่ะ คอ แล้วว่าคอไว้ คอไปปาก คอน้ำเดินก็ ที่ชื่อวันนี้
ใช้จะจะจะจัดเลยไปมากจะมากจ้ะค่ะ
ว่าไอ้มันมัดก็เดี๋ยวยังกิ กีด
เงินก็หลายหลาย ใช้แบบตัวจะผ่าค่ะ
นั่นแหละ
เราเห็น
เว้ยนั่นแหละทำมือ
เงินกินอะไรแบบ คุณเงินเนาะ คือแบบดู หมากอ่อนเน่าเลย
อืม
เกี่ยวกับท่านหนักเน่าเนาะ
อืม ต้องขึ้นกันนะ
ไป
ยังไม่หมดบ่ เอา
แดงเลยพี่น้อง ถ้าได้คือเพื่อนก็ข้ามเลย
โอ้ยใต้ไฟมันก็แจ้ง
นุ่งกิน นุ่งกินยายอ่ะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกกับสิคอโตลาเลยเด้อพี่น้อง มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังเสียแห่งเสียแห่งใจแห่งสนุกเนาะพี่น้อง จังได้สนุกก็ขอขอบคุญขอบพระคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชม คลิปจนจบเนาะพี่น้องแล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามเนาะสนุกก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ เป็นกำลังให้เสียแห่งใจแห่งสนุกเนาะพี่น้อง ไปเลยเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดี